สวัสดีรอบดึกครับ ผมไม่ได้ดูเวลานะแต่ขออนุญาตไลฟ์สดด่วนกระทันหัน หัวร้อนครับ ผมไปแชร์ไปหน้าเฟซล่าสุดเลย อะไรนะสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเหรอสสอเหรอ เสนอแผน ลดอายุเกิน7 ปีให้ปรับภาษีขึ้น <laughs> มึงปัญญาอ่อนบอกวะ ประเทศไทยเขาเรียกอะไรนะ ประเทศกำลังพัฒนาใช่ป่ะ ไม่ใช่ฝรั่งไม่ใช่เมืองนอกนะที่ลด5 ปี3 ปีเฮ้ย กูซื้อมาด้า2เนี่ยเมื่อปี2010นี่มันปี2000อะไร2016 2017นี่รถกูต้องทิ้งแล้วเหรอไม่ให้วิ่ง มึงบอกว่าอะไร ปล่อยมลพิษมากเกินไปมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไปมึงไปดูโรงงานอุตสาหกรรมนู่นที่แม่งปล่อยมลพิษปล่อยควันพิษอยู่ในประเทศเนี่ยมึงไปดูนู่นไม่ใช่มึงมารังแกคนจนกันอย่างนี้ จะขึ้นรถภาษีอ้างว่าอะไรเศรษฐกิจรถยนต์แม่งไม่ดีขึ้น ไปอ่านกันดีๆครับอ่านแล้วขึ้นน่ะอ้างนั่นอ้างนี่อ้างบอกกระตุ้นเหมือนกับ ให้ทุกคนมาหันมาใช้รถอีโคคาร์โถมึงมาวัดค่ารถบางคันนี่ถูกน้อยกว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่ว่ามึงทำกันอยู่อีก แหม มึงจะช่วยพวกขายรถหรือมึงจะช่วยประชาชนวะกูถามหน่อยดิไอ้สสอเนี่ยฟ้องก็ฟ้องมาวันนี้มาพรบคอม มาดิหัวแม่งร้อน รถเพิ่งจะผ่อนหมดเมื่อ5 ปีเนี่ย รถมาสด้า2ในปี2010เนี่ย นี่มึงบอกรถ7 ปีมึงจะปรับภาษีขึ้นอีกรถเกิน7 ปีอะไรขึ้นไปจะไม่ให้วิ่งบนถนนไอ้เหี้ยประเทศไทยแม่งคนจนทั้งประเทศ มีแต่คนจนแล้วรถที่เขาดูแลดีอะ รถ 7-8 ปีแต่เขาดูแลรักษาดีๆอะ มึงรวยนี่มึงมีตำแหน่งใหญ่โตกันนี่เงินเดือนมึงสูงนี่มึงก็ออกได้ดิกฎระเบียบอย่างเงี้ย โถ่เอ้ยไอ้หัวโคกเอ้ยไอ้หน่วยงานนะอะไรนะสสอเหรอสำนักเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเหรอมึงอ้างอะไร อ้างพ่ออ้างแม่งอ้างอะไรวะ ร้อนหัวร้อนหัวกูอ่านแล้วกู ขึ้นขอร้องนะครับวันนี้ขอหยาบคายหน่อยเอาดีมา ไอ้อย่างเงี้ยมึงรังแกคนจนจริงๆกูถามจริงๆอ่ะมึงรังแกคนจนทำไมวะ รถ7 ปีจะปรับขึ้นภาษีมึงโยนหินถามทางอ่ะนี่กูตอบให้แล้วนี่ไม่เอาเว้ยมีเดินขบวนอ่ะงานเนี้ยไม่ใช่เรื่องตำรวจเดี๋ยวมึงคอยดูเอาแน่สวัสดีครับ